รอห้องครึ่งชั่วโมงไม่เนี่ยคือคือคนดูอยากให้กดห้ากดห้ากันอะมันจะเจอห้องให้มึงไหมเนี่ย ฮะ ดูอันดับ ห้าสิบหกอารอนฟิล ไอ้ลำสองร้อยยี่สิบสองแล้วเลยโอ้ย
โอ้ย
ไอ้เฮีย
เจอได้ไงวะ
ไอ้สัตว์มาดิ
ต้องเป็นตีเทพเจ้าแน่เลย แล้วแล้วคือแล้วคืออีกฝั่งต้องกดห้าเหมือนกันเหรอ
เออใช่ ไอ้เฮียมาดิสัตว์ ไอ้ตาล
เล่นเลย
โอ้โหไอ้เฮียสโมกไม่มีมึงถามกูได้นะว่า อ่ะเดี๋ยวพี่สโมกให้น้องชาย
แม่ได้เวลาแล้วไอ้เฮียคีกูบวกเลยไอ้สัตว์กูบอกเลย
ใครนะฝั่งข้ามกูปิด
เฮียฝั่งตรงข้าม
ของวันไหน
จุยซี่อุ้ยอะไรเนี่ยจริงโอ้โห
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่ลำไปหรอก
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
มีแซดด้วย
ฉันบอกไอ้ตานี่เหงื่อตกนะดูแขนมันดิ
มีแซดด้วยอ่ะ ไอ้แซดบอกกลับมาเล่นเลยกดห้าได้บับรีบมาเลย
มึงใครวะพวกมึงอ่ะมึงไอ้ลำพิมพ์ถามเด้มึงมึงถามเป็นภาษาไทยเลยวะมึงใครวะพวกมึงอ่ะ
พิมพ์ไม่ได้ลำพิมพ์บอย
เออไอ้ลำมึงเปิดแม่งเลยมึงเปิดแม่งเลย
กับผมอยู่แล้วพวกเฮียเนี่ย
เออมึงเปิดแม่งเลยแล้วมึงบอกว่ามึงใครวะพวกมึงอ่ะ
ได้
แล้วมึงบอกไปด้วยพวกกูอ่ะ ทีมอะไรดี
ว่าแม่งเลย
เฮ้ยใครใคร
อ๋อฝั่งตรงข้ามมันคือเปเปอร์เล็กเว้ย
วูเดนพีซีป่ะเนี่ย
อะเปเปอร์เล็กเหรอ
เออเปเปอร์เล็กห้าคนเลย
เออบอกมันมาเถอะมาเถอะมาเถอะ
เออดีดีเดี๋ยวเราวางแผนกันเลยมั้ยล่ะ
กูให้หกเลยเป็นเรียกโค้ชไปพุ่งมาด้วย
โอ้โห
ไอ้
เหี้ย
เดี๋ยวกูออกเกม
ตัวจริงของกูจริงบัสเล่นดี
ไอ้เหี้ยมาห้าก็พอแล้วไอ้เหี้ย
เราหลุดเมตา
โอเคจัดไปครับผม
ด้วย
ไอ้เกมนี้ไม่ฟินิกด้วยหรอ
เรามี
ไอ้เหี้ยตาลแม่งโคตรโยนเลยสัตว์
เราโดนละเกมเนี้ยผมก็โดนว่ะ
เทพสงครามบูมีสปอร์ตบอกแม่งไปโอเคโอเค อุ้ยไอ้เหี้ย อย่าไปอ้างเลยอย่าไปอ้างเลย เอาบอกว่า I'm fucking lummy snack บอกไป Who the fuck are you? I'm fucking lummy snack from Thailand
มันหายไปไหนวะพวกมันไปไหนกันหมดเนี่ย
ขอฟิวแข่งดิบัสจะไปครับ
มาแล้วไอ้เหี้ยที่มันหลุดไม่หลุดมาดิ
If I must do something, be the best.
โอ้ยซิดบิว บาซิดบิวแอตโต
อะไรนะ
ไอซีแอตโตเว้ย เออ
เทพเจ้าสงคราม
เทพเจ้าสงครามด้วย
เฮ้ยมีไอ้คาวด้วยมีไอ้คาวด้วยโอ้ยได้ดิได้เล่นดิ
ฟิลิปปินส์หมดเลยเหรอ
ไม่มีซิดบิวคน ได้เล่นแล้วแหละเฮียกูบอกเลยได้เล่นละ มาแล้วพี่มาแล้ว
จัดไปน้อง
ไอ้ที่ตัวได้เกิดแบบเพื่อนกูไม่เคยแพ้
ตั้งดูดให้มาเลยฟิวแข่งเลยห้าคน
หัวแตกตัวนึง
ร่วงไปหนึ่ง
ผมว่าเจ็บเหลือหนึ่งผมว่าเหลือ
สู้ๆนะครับพี่บัสตูดดำ
ว่าพี่ซ้ายมือขวาขวาขวา
ขาวมากเลย
ครับบี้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 เอาแม่งเลย ซ้าย
ทีทีกับตัววะทีกับตัววะ
เฮ้ยลำวางลำวางวางบอม
ไหน
เฮ้ยโอ้โหทีทีตัวนึง กูกล้ากูกล้ากูกล้าสวย
มึงเก่งมึงเจ๋งเหรอ
เออมึงเก่งออกพวกมึงไงเฮีย
เฮียพวกที่ผ่านพี่ควย
มาดิสัตว์
ไอ้เหี้ยกดโซโล่กูไม่โหดหรอกตอนเนี้ย
เออมาดิกดห้าไง
เดี๋ยวปั๊บกูมากูบอกเลย
ได้ว่าเจอใครครับ
ไม่ใคร ยู เอส พี ป่ะ
เจอเน็กมากกาแล็กซี่เลเซอร์
ไม่ใคร ยู เอส พี ป่ะไม่มีเหรอ
เออเอาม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 าให้พี่มาขอบคุณสำหรับ sub สำหรับ bit ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมตั้งใจเล่นอยู่แบบนึงแต่ผมเอาแม่ให้หมดเลยแต่ผมเดินไปจริงนะ ดูด้วยแล้วทำตามด้วย
เอาดีๆบัส
เออ
สองเดือนละ
มันตุ๋ยได้นะเว้ย
เออ
ไม่คนดูช็อตเลยเหรอ
โอ้ยเฮียปืนโคตรใหญ่เลยน้องเอาแม่หมดเลยเฮียโอ้โหหัวใจจะวายเมื่อกี้
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยหัวใจหัวใจพี่จะวายน้องโอ้โหก็บอกโคตรใหญ่เลยไอ้เฮียกรี๊ดเลย
ในหลัง
ครับบี้ครับบี้
ในหลังบอมเข้านะพี่เข้านะ
Concealment. Obscuring vision. Pulling them in.
สองตัวพี่ซ้ายสองตัว
ทะลุมาไอโบไอโบ
ติดไฟ
Last player standing.
ที่บัสยิงเฮียอะไร
บาสไม่ดีบาส
ไม่ไม่จริงไม่โดนจริงไอ้เฮีย
มาทำไม่ดี
ไม่ได้หินไม่เกี่ยวกับฮีโร่แล้วอย่าบัสยิงกูอย่างแม่นเลยเฮีย
กูไม่
บอสบอสบอกแล้วอย่าเก่งมากหนึ่งหนึ่งอะ
เอาเอาไม่ใจปะเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยมาดิ
มันไม่ได้ช่วยเลยเลยบาสเก่งหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยตาลมาเดี๋ยวกูพามึงไปเก็บมันตีก่อนเพื่อนรัก
มุมเดิมเลยพี่กล่อง
รอก่อนรอก่อน
มันโดนเอลโบมาดันมาตัวนึง
เฮ้ยผมหัวติดปะ
เอ้ยกลาง
ติดเลย
กลางบอลกับเอลโบเอลโบเอลโบ
พ็อกเก็ตพ็อกเก็ตโอ้โห
เอลโบทะลุมา
ไหนพ็อกเก็ตไหนวะ
เอโบเอโบเอโบ
โอ้ยเห็นแม่กูโดนแต่ละช็อตนะ
Last player standing.
เอ็มเอาหน่อยเอ็ม
Fire in the hole.
โอ้โห
กลัวไปสามแล้วบาส
สวยแล้วน้อง
ทีมทำอะไรกัน
ไม่เมื่อกี้
มาเลยครับ
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์วิปลาสเกิดขึ้นเธอลิที่ยิงไม่โดนเลยหลังจากไปโดน ลังสีเฮียตาลมานะเฮียตาลก็เลือกมาทำเฮียรู้พี่หนิงนะ
อยากเล่นไม่ได้เล่นนะ
You want to play? Let's play.
You wanna play let's play นะ
Pulling them
ไป
in.
มีหมาปะ
ฮุก้าฮุก้าตัวนึงฮุก้าตัวนึง
มาให้
ตายไม่ได้ตายไม่ได้ตายไม่ได้
เฮ้ยติดมาจากไปไป
โอ้บนกล่อง
พร้อมนะแฟด
แล้วก็แล้วก็นอนชิดซ้ายชิดซ้ายนี่เลยลำตรงนี้เลย
Right there.
พ็อกเก็ตอะระวังซ้าย
ต่ออยู่
อุ้ยมีตัวหนึ่งสองตัวสองสามตัวเลยลำมีตัวว่าด้วยที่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 สามตัวสามตัว
ตาม
กลับกลับกลับเลยไปยึดบีเลยครับใช่สามสามตัวอยู่นี่หมดเลยสามตัวอยู่นี่หมดเลยนะ
มึงพูดในเกมทำไมเนี่ย
ไม่ได้เกมไหม
เออไหวเฮีย
เฮ้ยสามตัวอยู่นี่เหรอพี่ใช่เลย
ที
โอ้ยบ้าเอาอีกแล้ว
ไม่เมื่อกี้มันโดน
You are divided.
แอตตา
ต้าบัสอย่ามั่วได้ไหมอ่ะ
โอเคโอเคโอเคกูผิดเองกูผิดเอง
Down one.
หลังบอมปะ
Hawk out.
แล้วกูพี่นะพี่นะพี่นะล
One enemy
Sorry.
remaining.
A gift.
ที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 
ล่าสุดมันดันมา
หลังไม่แทบอยู่หลังไม่แทบอยู่
โอเคซีทีพี่เอ็มซีทีซีที
ทีนะ
Spike planted. They found teleport ready.
นี่
เฮ้ยมึงหายตัวมาข้างบนได้ด้วยเหรอ
ได้เด็
มาถ่ายตอนแรกเลยตอนแรก
ข่าวลวงกูครบเครื่องเลยเฮ้ยพี่ไหนบอกสามตัว
เฮียน้องมันไม่ด่าพ่อก็กูแล้วเป็นกูแล้วกูด่าพ่อแม่มึงตัวว่าพี่ลองแล้วเก็บบอมกัน
เฮ้ยเจ็ดอยู่ห้องน้ำครับ
สายใกล้เฮ้ยมันจะสายใกล้ตัวนึงพี่สเปกเตอร์
เอาเอได้นะ
เออสายใกล้แอตตาพี่ลบห้าแปดลบห้าแปด
เจ็ดอยู่ห้องน้ำนะ
กูตุ๋ยกูตุ๋ยถ้ากลับไม่ได้ถ้าไม่ได้กลับมานะ
เจสไนเหรอ
เออไม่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 ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่น่าใช่รอแป๊บ
มันโดนมันโดนฮุก้าออกมา
ตายเจ็ดตายเจ็ดตายเจ็ดตาย
ควันเดชั่น
สามเลยพี่ถ้างั้นสามเลยถ้างั้นสามเลย
เออสโมกนะสโมก
With obscuring the concealment.
ระวังยูฮอวาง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 ได้กูดูอยู่
ล้างตัวตัวนึง
เฮ้ยอันติโอ้โห
แทงให้กูแทงให้
โอ้โหโอ้โหดีนะยังรอดอยู่
One enemy remaining.
ตัวนี้อันติจากบีเนี่ย
ใช่
Blocking vision.
หลัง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 
หลังเหรอ
Need that back.
ผมผมมีเน็ตปะวะ
มีเน็ตพี่มีเน็ต
I have
กูไม่ดูกูไม่ดูไม่ดู
ผมนี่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 มันไปเราไอ้ตาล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 รอหน้าประตูวาร์ปดิมีตัวนึงอยู่ไปเรามันจะเข้าวาร์ปจะให้จะให้เน็ตแล้วมันจะเข้าวาร์ปใช่ใช่ใช่รอนะรอ
รอเลยรอรออยู่รอแป๊บรอแป๊บ
ปลาของมาพังรถ
มันจะวิ่งว่ะเฮ้ย
เข้าไป
ตัวพี่สองตัว
มาทันละตาลเพื่อนตายหาหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว
แล้วมากลับมา
สองตัวรองเฮ้ยสาม
โอ้ย
สามตัวปั๊ม
Spike down.
ชี้โคตรเกลียดแม่งเลยสัตว์เฮ้ย
หาตัวฆ่าก่อนก็ได้มั้ง
ได้
แม่งอยู่สามว่ะมันอยู่สามอ่ะเมื่อกี้เปิดตาตาเมียนติสองตัวล่าสุดมีรองอ่ะเลสกับแอตตา
เออเดี๋ยว
Going up. Come on, let's go.
โอ้
โดนสายโดน
โห
เฮ้ย
สวย
One enemy remaining.
ตัวนี้ตะเอตะเอตะเอ
โอ้ หัวหลุดสวยแล้วตามสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ไอ้ถ้าถือมันโคตรเท่ถ้าถือ
ไอ้นายหยิบมาให้กูเม็ดเดียวด้วยประเด็นไหน
ถืออย่างนี้ด้วย
Release.
เนี่ยที่กูเห็นน่ะ
Good. Let's go.
เชียแม่ถ้าถือใช่เลย ถ้าถือใช่เลยน้อง
ถ้าถือมันฮาจังวะ
เฮียถ้าถือแม่งใช่เลยฮะ
เนื้อถือกูดิ
ไหนเฮ้ย ไอ้เฮียบับโอ้โหชิบหายแล้วนาละร้อยสัตว์ซื้อไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรกูรวย
แม่งลากหัวคมไปเปล่าวะไอ้เหี้ย
โอ้ยลากขวดเลยเหรอไม่ได้ลากตาม
เฮีย แม่นไปพ้นอุ้ย มึงว่ามีออฟปะเอ็มพี่ว่ามีวะ
มีมี
มันเน็ตพังอีกแล้วเฮีย กล้ามี
ไม่เห็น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 โอ้วันเวเฮียน่ะ ตากว่ามันอยู่บนรถเว้ย
อยู่บัส
เออ
เออเดี๋ยวกูสแปมนะรอก่อน
เออ
มีหมานะไว้รุ่น
น้ำเสียวเนี่ยพี่
กูไฟเข้าอยู่หอยได้รอ
แฟดอยู่หอได้
เฮ้ย
เดี๋ยวกูแฟดลูกหนึ่งบัส
รอก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะอันติเข้าไปยึดยูฮอเลยปะ
Our spike down.
โอ้บอมตบอ่ะตาลปะ
Spike down
ต้องไปเก็บบอม
A.
ใกล้ไม่เจอมีอะไรก่อน
ตาล
เดี๋ยวเขาอยู่ฮอได้เดี๋ยวเขาอยู่ฮอได้
ตาล
เอาก่อน
เดี๋ยวเข้ายึดยูฮอนะสามสองหนึ่ง ไป
พี่บอมตก
Divided.
ห้องน้ำมีนะเว้ยตัวใหม่ห้องน้ำ
บนรถบนรถจริงด้วย
บนรถไอ้เหี้ยมันวาร์ปไปบนรถแน่
Last player standing.
เปิดตา
ตัวนึงพี่โดดมา
มันดึงมาไกลไปกะ
เปิดแล้วเพื่อน อยู่สามอยู่สี่ตลอดเลย มันมันน่าจะปล่อยไอ้ตาเล่นคนเดียวป่ะแบบว่ามามาแบบเดินจังหวะแรกแล้วมันก็แบบถอยไปนะ
Well, I mean, someone's got to grab the spike, right?
ดักจับสนามบินลากหัวคมๆโอ้โห
พี่ลำผมโดดเข้าไปอติมันเลยดีกว่าให้มันเล่น
ไปน้อง
เอาป่ะ
เอามาเร็วเอามาเร็วเลย
เอาที่ไหนในบอมใช่ไหม
เอาฮูกาฮูกา
ฮูก้าเหรอฮูก้ามันจะมีเหรอ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มันสู้ตลอดเลย
โอเคพี่ดูดนะพี่ดูดขวากันนะโอเค
ขวาเลยบัน
พี่แฟดไปให้
That'll work. Here.
ดูเลยนะ ดูด
เอาเลยน้องเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มีว่ะ
ตรงนี้มันไม่อยู่อ่ะ
ตรงมี
ลองสู้ไปลองกันดิ
ชิบหายแล้วมันดูด
เฮ้ยมาตามมาตามตามหนึ่งตาม
สวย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 
ตัวว่ามี
สมองนะสมองนะ
มีลองตัวหนึ่งที่ซ้าย
เอาเลยมาเอาหัว
ซ้ายใกล้
Spike down B.
กัดมันกัดมัน
ตายไปลองนึงไปลองตัวนึง
ร้อยห้าร้อยห้าร้อยห้า
Fire in the hole.
เฮ้ยล้ำเสียไปน้อง
Last player standing.
โอ้ย
มันจริงไอ้ที่ตาโดนกู
กระสุนหมดเฮีย
I call you Charlie
สัตว์ถือปืนมากระสุนหมดเฮีย
But maybe I should call you Kwasia because you you fool.
ไปเบอร์ลินยี่สิบเท่าไหร่นะครับ ไปไปวันที่ยี่สิบเลยครับผมโอ้ยเริ่มเริ่มอาการเริ่มหนักแล้วแป๊บนึงนะครับ
กล้ามันไม่เล่นจริงเล่นทุกราวเลย
ยิงสแกนก่อนบัต
เออ
การเล่น
เดี๋ยวพี่
เรื่องอยู่
พี่พี่แฟดออกได้พี่ลำแฟดออกได้ปะไปเลยไปเลย กล่องเก็บแล้ว
ตามแล้วแม่งเลยตาม
หลังไซส์ตัวนึงหลังไซส์ตัวว่าหลังไซส์ตัวว่า
โอ้โห
One enemy remaining.
ตาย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 
นายหีกูโดนแต่ละช็อตนี่นะโมตัสสะภะคะวะโตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเฮียอะไรเลยกูเลย
ไอ้บัสพูดเฮียน่ะ
ไอ้เฮียกูโดนยิงอ่ะ
น่าจะพี่
Reloading.
เปิดตามกูรู้ว่ามันยิงกูยังไง
ไม่รู้รู้แต่พูดไม่หยุดเลยตอนนี้
ไอ้เฮียบรึบรึอย่างเงี้ย
Last round in the half.
ไอ้เฮียตาลโดนแท็กนะไม่ยิงเฮียตาล
ไอ้วันมอรัลสิบหกหก
เฮ้ย drop ปืนให้กูหน่อยดิกูขอเดินไปเปิดแบบ
กูได้ไงกูแอบอยู่ปะ
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
Thanks.
กูขอกูขอเดินไปเปิดแบบลูกผู้ชายหน่อย
เอาเอไหมกูมีติเข้าไหน
เรียนตีด้วย
เอาเอเลยเฮีย
เดี๋ยวผมโดนตามพี่ไป
เอาแม่หมดเลย สัตว์เกินไป ขอบคุณสำหรับ sub สำหรับ bit นะครับขอบคุณมากแจกของวันที่สิบเก้านะครับผมสองทุ่มห้าเก้าเจอกัน
You want to play? Let's play.
แล้วเอายัง
อะไรเอา
ผ่อนตั้งผ่อนเลย
สามว่ะ
Obscuring. Pulling them in.
ตาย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 
Satchel out.
โอ้แล้วโอ้โอ้โหเอ็มหนีไปลูกโอ้โหโดนกูอีก
เออหลังมาโดนสไปดรอปอีก
Spike down B.
เข้าวาร์ปมาเลยดิไม่คิวไหนเรา
เฮ้ยลบแปดสิบพี่
หมดแล้ว
Last player standing.
หมดแล้วหมด หมดจริง
อยู่ไหนอะเลสยิงจากไหน
You are divided.
ตัวหนึ่งพีโซว่า
แปดสิบ
โอ้
มันต้องเป็นกูใช่ไหมนะ
ทำไม
กูกำลังจะวิ่งเข้าวาร์ปไปเข้าวาร์ปหน่อยดิกูตายอีก
Switching sides.
สามสิบเป็นสาม
ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยสโลมันเข้าหวาปิดแม่แล้วสโลมันตายไปแล้วมันสโลได้ยังไงวะ
มันยิงใครตายปะไม่ได้ยิงเลยใช่ปะ
ไม่ได้ยิงอะไรเลยไอ้ที่บอทควายน่ะแม่งสโล
มันตายไปแล้วมัน slow ได้ด้วยเหรอเดี๋ยว
Heading to the above.
บอทมันบั๊กปะวะ